สวัสดีครับผม สวัสดียามเที่ยงๆ นะครับ ยามบ่ายๆ นะครับ ขณะนี้เป็นเวลาบ่ายโมงนะครับ บ่ายโมงกว่าๆ สวัสดีครับ พบกับช่องทวีลาภ THO เช่นเคยครับ วันนี้อยู่ในทุ่ง อยู่ในสวนนะครับผม อยู่ในสวนพุทรากับฝรั่งนะครับ วันนี้ก็จะมาขุดนะครับผม มาขุดดินนะครับ ขุดหลุมนะครับ ว่าจะปลูกอะไรสักอย่างสักหน่อยนะครับผม นี่ฮะ หลุมเราปลูกใช้คนงานครับ ก็คือยายแอม ยายแอมครับ สวัสดีหน่อยครับ
สวัสดีจ้า
ยายแอม
ยายก็ปากไม่ออกแล้ว จะไม่รอดแล้ว เพราะมันใช้งานยาย
นี่ฮะ เอาให้ลึกๆ เอาลึก 50 เซนนะยายแอมนะ
โอ้ ได้แหละจำนี่
50 เซน
โอ้ย
เดี๋ยวหลักมันปลูกไม่ดี เดี๋ยวมันโค่นนะ ฝนตกใส่นะ
โค่นอยู่แล้ว มันกลางกว้างขึ้นนี่นะ
มันโค่นนะยายแอมนะ
ต้องขุดหลุมวางกลางนี่ลง
เออ นี่ เออ ออกแรงเยอะๆ นะ สปอนเซอร์ก็ซื้อมาให้กินแล้ว <laughs> ดูแดดซะก่อนครับ แดดแจ้งแจ้ง สวัสดีครับผม วันนี้ก็มากับยายแอมเช่นเคยนะครับผม มากับคุณแม่ครับผม ใช้งานเต็มที่นะครับ วันนี้เราก็จะมาขุดหลุม
เขาสิว่าว่า โอ้ บักอันนี้กูบ่คน
<laughs> วันนี้เราก็จะมาขุดหลุมเพิ่มครับ เมื่อวานก็ขุดได้ 10 หลุมครับ รวมแล้ว 10 หลุม วันนี้ก็จะเอาอีกสัก 10 นะครับ ถ้าทำได้นะครับ ก็น่าจะได้อยู่แล้วครับ ไม่มีปัญหานะฮะ
กูขุดนั่นมา
นี่ฮะ คนขุดเราครับ กำลังขุดเลย ปุ๊ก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 เลยครับ นี่ฮะ แดดจ้าๆ เลยครับวันนี้ สวัสดีทุกท่านนะครับผม นี่ฮะ หลุมที่เราขุดนะครับผม ฝั่งนี้ก็ขุดไว้นะครับ นี่ นี่นะครับ ขุดหลุมระยะห่างก็ 3 เมตรคูณ 3 เมตรครับ ต่อหลุม หลุมต่อหลุมนะครับ ห่างกัน 3 เมตรคูณ 3 เมตรนะครับผม วันนี้ก็จะมาปลูก <laughs> เอ้ย วันนี้ก็จะมาขุดนะครับ ดูสิว่าเราจะปลูกอะไรครับ แต่ก็ยังไม่บอกนะครับว่าจะปลูกอะไรนะครับผม รอให้ขุดเสร็จก่อนนะครับผม วันนี้ก็จะมาขุดนะครับ นี่ฮะ ด้านบนนี่ฮะ ติดถนนเนี่ยฮะ ขุดปลูกอะไรอย่างอื่นครับ เกษตรผสมผสานนะครับผม เกษตรผสมผสานนะครับ ปลูกหลายๆ อย่างนะครับผม นี่ ด้านล่างก็จะเป็นฝรั่งกับพุทรา แล้วก็กล้วยนะครับผม ฝั่งนู้น ฝั่งนู้นนะครับผม ก็จะยังเป็นพื้นที่ว่างอยู่ครับ ยังไม่ได้ปลูกอะไร ข้างหลังก็ยังว่างอยู่นะครับ โอเคครับผม ขออนุญาตขุดดินกันครับ ขุดดินขุดหลุมก่อนวันนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปขุดกันเลย แดดร้อนๆ ขอใส่หมวกใส่ชุดก่อนครับผม โอเคครับผม ยายแอมพูดเรื่องหมักปุ๋ยไว้ครับ อาหารเศษอาหารหมักอย่างเดียวครับ แต่ผม ขออนุญาตลบไอ้ลับนะครับ เพิ่มความคมให้จอบก่อนครับ
เอาไปใส่เสื้อ
ฮะ
เอาบ่ได้เอาไปใส่วะ
คือบ่ใส่ จักปีแล้ว
หลายปีแล้วมัน
กี่ปีแล้วยายแอม ปุ๋ยหมักยายแอม ฮะ
ตะกี้หนอนมีโตบักใหญ่บักใหญ่
ตอนนี้
ตอนนี้บ่มีแล้วหนอน
ตอนนี้หนอนก็ตายหมดแล้วครับ
เชื้อมันเบิดแล้ว
หมักจนหนอนตัวใหญ่
นี่โตสำเพียงสำเพียงที่เป็นขี้เลียด อัดอยู่แล้วเยอะ ในตารางเราจากโมงหนึ่งเลยเด้อ
อือฮึ
เอากากน้ำตาลแล้วก็ผสมต่อ
เรียบร้อยครับ คมกริบนะฮะ ขออนุญาตขุดก่อนนะครับผม อะไรนะ
เอาที่ลายกับเขาบ่ได้ ย่านน้ำมัน
โอเคครับผม โอเคครับ สวัสดีครับผม สวัสดีพบกับช่องทวีลาภ THO ยามบ่ายๆนะครับผม วันนี้ก็จะมาขุดดินเพื่อทำการปลูกนะครับผม ขุดดินเพื่อฝังหลักฝังอะไรสักหน่อยนะครับผม มากับยายแอมเหมือนเดิมครับ เมื่อกี้ก็ใช้ตะไบลับคมของจอบนะฮะ ใส่ชุดเต็มที่แล้ว ใส่หมวกแล้วครับ วันนี้ก็มาขุดดินครับ ภารกิจเกษตรเต็มตัวนะครับผม กับยายแอมนะครับ สองคนนะครับ เข้าสวนเข้าไร่นะครับผม กิจกรรมยามบ่ายๆ บ่ายโมงครับตอนนี้ นี่ฮะจอบเรียบร้อยนะครับ ก็จะขุดนะครับตอนนี้ นับก้าวก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ประมาณนี้
เปิดน้ำใส่บ่
โอเคครับผม ขออนุญาตขุดหลุมกันนะครับวันนี้ โอเคครับ เดี๋ยวขุดเสร็จ เดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีว่าได้กี่หลุมครับวันนี้ โอเคครับ สวัสดีครับผม สวัสดียามเย็นๆนะครับผม หลังจากเรามาขุดดินนะครับผม ขุดหลุมนะครับผม ตั้งแต่บ่ายๆ ตอนนี้ก็ช่วงเวลากี่โมงแล้ว 5 โมงเย็นแล้วครับผม ช่วงนี้เวลา 5 โมงเย็น ตะวัน <coughs> ก็ขึ้น <coughs> อยู่นะครับ วันนี้ก็มาขุดหลุมเพื่อจะทำการปลูกนะครับผม ปลูกอะไรผมยังไม่บอกนะครับ เดี๋ยวจะบอกอีกทีหนึ่งตอนที่ปลูกนะครับผม วันนี้ก็มาขุดได้ทั้งหมดนะครับผม 28 หลุมนะครับ วันนี้ 28 หลุม กำหนดการที่เราอยากจะได้นะครับ หลุมในนี้ก็ทั้งหมด นี่ฮะ บริเวณนี้ทั้งหมดก็จะหมด 30 กว่าหลุมครับ 30 กว่าหลุมโดยประมาณที่ผมอยากได้นะครับผม ตอนนี้ก็ได้ประมาณสัก 28 หลุมก็โอเคนะครับ วันนี้ ตอนนี้ 5 โมงเย็นแล้ว เดี๋ยวผมก็จะรดน้ำพริกซะหน่อยครับ รดน้ำต้นผักผลไม้ที่เราปลูกไว้ซะหน่อยตอนเย็นนะครับผม ผมมาขุดหลุมในสวนพุทรากับสวนฝรั่งนะครับผม แล้วก็สวนกล้วยนะครับ ที่ปลูกผสมผสานกันไปนะครับ ในนี้ก็จะมีพริกนะครับ ต้นมงต้นไม้นะครับ โอเคครับผม นี่ก็มีมะละกอไปด้วยครับ สองต้น สามต้น ต้นมะม่วงอีกสามต้นนะฮะ สามสี่ต้นมะม่วงนะครับผม ในนี้ ข้างหลังก็จะเป็นสวนกล้วยนะครับผม ผมก็จะมารดน้ำพริกก่อนที่จะกลับบ้านไปทำอะไรกินยามเย็นนะครับผม รถก็จะวิ่งไปวิ่งมานะครับผม พื้นที่ตรงนี้นะครับ ก็เลยไม่ได้ปล่อยให้ว่างเปล่าครับ ก็จะขุดหลุมแล้วก็จะปลูกอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เพื่อจะเป็นรายได้ในอนาคตนะครับผม เกษตรเต็มตัวนะครับผม นี่ก็หนึ่งหลุมนะครับผม วันนี้ขุดได้ทั้งหมด 28 หลุมนะครับผม 28 หลุม เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาขุดเพิ่มเติมนะครับ เพื่อให้ได้ตามจำนวนที่เราต้องการ ที่เรากำหนดไว้นะครับ เพื่อจะทำการปลูกนะครับ อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผม บริเวณนี้นะครับผม ส่วนบริเวณนู้นนะครับ ตรงต้นไม้นะฮะ ต้นไม้ใหญ่ๆเนี่ย ผม ต้นไม้ใหญ่แล้วก็ถัดไปอีกหน่อยหนึ่งครับผม ผมก็จะปลูกผลไม้อีกอย่างหนึ่งนะครับผม ปลูกให้เต็มๆครับ ปลูกให้คละเคล้ากันไปนะครับ ผสมผสานกันไป ผลไม้กินได้นะครับผม เหลือเราก็ขายนะครับ มีเราก็แจกญาติพี่น้องนะครับผม โอเคครับผม เย็นนี้ก็ เราก็จะมีประมาณนี้นะครับ ขุดหลุมเสร็จแล้วนะครับผม เอ้ย ยังไม่เสร็จนะครับผม ก็ถึง 5 โมงเย็นก็จะกลับบ้านแล้วก็ไปกินข้าวนะครับผม โอเคครับผม วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม งานที่เราทำ มีงานทุกวันนะครับผม งานเกษตรเป็นงานที่สนุกนะครับ บอกไว้ก่อนนะครับ งานเกษตรเป็นงานที่สนุก เป็นงานที่รอคอยอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือรอคอยผลผลิตที่มันจะเกิดขึ้นนะครับผม ถ้าเราปลูกไปแล้วนะครับ ดูซิว่านะครับผม ผลผลิตที่ออกมาจะเป็นลักษณะไหนยังไงนะครับผม จะทำให้ชีวิตเรามีความสุขมากยิ่งขึ้นหรือเปล่านะครับผม โอเคครับผม วันนี้ก็ตอนเย็นเราก็เอาแค่นี้ไว้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาทำต่อ โอเคครับผม เดี๋ยวกลับบ้านไปหาทำกับข้าวกินแล้วไปกินข้าวกันดีกว่าครับผม โอเค ไปกันเลยครับผม อาบนงอาบน้ำให้เรียบร้อยนะครับผม เย็นๆก็กินข้าวนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ พบกับช่องทวีลาภ THO อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้อากาศก็เย็นเหมือนเดิมนะครับผม หลังจากเราไปทำภารกิจมานะครับผม หลังจากไปขุดหลุมนะครับ ไปขุดหลุมเพื่อจะปลูกอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผม ยังไม่บอกนะครับผม วันนี้ก็เมนูของเราก็เช่นเคยครับ ตำแตงนะครับ จะมีตำๆบ่อยๆหน่อยครับผม แล้วก็ต้มเนื้อนะครับผม เนื้อต้ม รวมถึงน้ำพริกนะครับผม แล้วก็สะเดานะครับผม โอเคครับผม มาครับ กินข้าวด้วยกันครับผม วันนี้บรรยากาศดีๆ ยามเย็นๆนะครับผม หลังจากไปทำภารกิจมานะครับผม ก็ไปขุดหลุมนะครับ เพื่อจะปลูกอะไรสักอย่างนะครับ เกษตรเต็มตัวนะครับผม โอเคครับผม วันนี้ก็มากินข้าวกันครับ ต้มเนื้อครับผม ซดน้ำร้อนๆ ก่อน ชุ่มคอ อากาศเย็นๆ จิ้มนี้ ใช้ได้ ขอหยิบนะครับ ขออนุญาตหยิบ จิ้มซะหน่อย ตำแตงฮะ สุดยอดเลยต้มเนื้อ ใส่ใบมะขามอ่อนเลยครับ ฝีมือยายแอมอีกแล้วครับผม ส่วนตำแตงฝีมือผม สะเดาครับ สะเดา มาครับทุกคนกินข้าวด้วยกันครับผม อากาศเย็นๆ ต้มเนื้อน้ำซุปร้อนๆ สุดยอด นี่ต้มเนื้อวัวครับ เนื้อผสมเครื่องในไปเลย สุดยอด ตกแขนเสื้อซะหน่อย ตกแขนเสื้อซะหน่อย จิ้มจิ้มจิ้ม ดูเหมือนตำแตงจะขายไม่ออกนะวันนี้ เจอต้มเนื้อไปกับน้ำพริก สุดยอด น้ำจิ้มก็รสเด็ด น้ำพริกก็รสเด็ด เนื้อตุ๋นเลยอะ ต้มเนื้อ เนื้อนิ่มๆ เลยฮะ ไม่มีเอ็น สะเดา ไม่ค่อยขมเลย น่าจะเป็นสะเดามันแล้วมั้งเนี่ย ยอด แตงไข่ไม่ออกอันนี้ เนื้อนิ่ม โอเคครับผม จบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe ช่องทวีลาภ THO ให้ด้วยนะครับผม กดไลค์กดแชร์กันนะครับผม ขอบคุณครับ